มื้อเที่ยงด้วยเย็นตาโฟมังสวิรัตินะจ๊ะเพื่อนๆ มาเด้อมาเด้อมาแสบมากัน สลับเส้นที่สั่งนะคะ อ่าแม่ปลาก็สั่งเป็นเส้นวุ้นเส้นเนี่ย แล้วก็ จะมีลูกชิ้นหัวบุกนะทุกคนอ่านี่ก็คือหน้าตาของลูกชิ้นหัวบุกนี่ มันเหมือนลูกชิ้น เหมือนลูกชิ้นปลาเลยเนาะ แต่ว่าไม่ได้ทำมาจากปลานะอันนี้ ทำมาจากหัวบุกอ่า แล้วก็ ชิ้นส่วนต่อไปนะคะ จะมีเต้าหู้ เต้าหู้ที่ หั่นบางๆนะคะเต้าหู้ นิ่มดี ส่วนตัวนี้นะคะก็ประยุกต์เนาะ เลียนแบบหมูสับ แต่จะทำมาจากแป้งแล้วก็เห็ด <laughs> ตามด้วย หมูแดงทุกคนหมูแดงก็จะเป็นแผ่นโปรตีนเกษตรนี่ ใส่ คลุกด้วยเต้าหู้ยี้เนาะมันก็จะออกเป็นสีแดงๆแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ ก็เหมือนหมูแดงเลยทุกคน มีผักบุ้งนี่ผักบุ้ง ผักบุ้งแก้ว ตามด้วย ถั่วงอก ถั่วงอกขาวๆ นี่จะถั่วงอก ชามนี้นะ ก็ต้องขอบคุณตอตอนะทุกคนนะ ตอตอพอเราทำภารกิจสำเร็จเนาะ เราทำ challenge ทำภารกิจที่ตอตอกำหนดน่ะ เขาจะให้เรา ไปแลกของขวัญไงอันนี้ก็จะเป็นคูปอง ซึ่งแม่ปานแลก แลกได้หนึ่งร้อยบาทใช่ป่ะ เขาบอกว่ามันเป็นของ Grab อ่าเราก็เลยจัดการแลก เราก็เลยแลกเป็นประเภทอาหารไม่ได้เดินทางเนาะ ในมูลค่าหนึ่งร้อย กดไปใช้สิทธิ์แล้วแหละแต่ว่า เข้าใจผิด เข้าใจผิด ยังอาจจะแม่ปานไปทำยังไม่เป็นเนาะเป็นครั้งแรก พอกดใช้สิทธิ์เรียบร้อย จริงๆน่ะมันไม่เรียบร้อยแต่เราเข้าใจมันเรียบร้อยเราก็เลยสั่งอาหารเจอาหารมังสวิรัตินี่มาทุกคน สั่งผ่าน Grab เนาะก็ไปโหลดแอป Grab มาอีกนะ ไปโหลดแอป Grab มาก่อนแล้วก็สั่งไป มูลค่า ตัวเย็นตาโฟจริงๆมันเจ็ดสิบห้าบาทนะเนี่ยตัวเย็นตาโฟที่สั่งมาเนี่ยเจ็ดสิบห้าค่าสั่งสินค้าขั้นต่ำยี่สิบแล้วก็มีค่าส่งเจ็ดบาท รวมเบ็ดเสร็จก็เลยเป็น หนึ่งร้อยสองบาทแม่ปางก็อ้าวไม่เป็นไรเพราะว่าเราได้จ่ายเพิ่มแค่สองบาทเนาะ แต่เราได้กินเย็นตาโฟเจ็ดสิบห้าบาท ถึงแม้มันจะขึ้นมาราคาหนึ่งร้อยสองบาท ก็โอ้จัดการเรียบร้อยค่ะเรียนรู้นะคะการใช้ชีวิตในเมืองเนาะ อ่าแกร็บก็มาส่ง ที่ ทำงานเลยบริษัทชั้นหนึ่งแม่ปาก็โทรลงไปว่ามาถึงหรือยังเขาว่าถึงแล้ว แม่ปาก็ถามว่าคูปองใช้ได้ไหมเขาว่าเดี๋ยวเอาลงดูก่อนแต่มาที่โชว์ในหน้าระบบเขามันต้องจ่ายเป็นเงินนะคะว่าอย่างนี้เนาะ แสดงว่าเรายังกดใช้สิทธิ์ไม่สำเร็จ ก็เลยได้สแกนจ่ายเข้าไปค่ะหนึ่งร้อยสองบาท รอบหน้าเราก็จะได้ใช้สิทธิ์นั้นนะทุกคนนะ จะได้ใช้สิทธิ์คูปองหนึ่งร้อยบาท ไอ้คูปองห้าร้อยสามร้อยเนี่ยไม่ทันคนอื่นเขาทุกคน ไม่ทันคนอื่น ของเราเนี่ย เอฟ ซี เรายังไม่เยอะเนาะพอ เอฟ ซี ยังไม่เยอะการที่เราจะได้ของขวัญตามเป้าหมายที่ ต่อต่อกำหนดน่ะ มันก็เลยจะช้านิดนึงแต่คนที่เขา เอฟ ซี เยอะช่องเขาโตแล้วน่ะเวลาเขาว่าคุณต้องได้เพชรเท่านั้นเท่านี้หรือว่าผู้ติดตามเท่านั้นเท่านี้เขาจะได้เร็ว บัตรต่างๆบัตรของขวัญหรือว่าคูปองเขาก็เลยได้ ได้เยอะอืมอย่างห้าร้อยบาทสามร้อยบาทเนี้ย สองวันที่แล้วแม่ปาก็ได้คูปองนะสองร้อยบาทสองร้อยบาทสองใบ ก็ไปแลกของขวัญแลกสินค้าที่โลตัสมาแล้วเหมือนกัน มูลค่าสี่ร้อยสามบาทก็จ่ายเงินเพิ่มสามบาทแต่เราได้สาหร่ายมานะทุกคนนะ ได้สาหร่ายม้วน ได้นมมาสองแพ็คได้โอวัลตินมาหนึ่งห่อใหญ่เนาะได้แชมพูปิดผมขาวไลโอมาหนึ่งซอง ได้กิ๊บหนีบผมมาอีกหนึ่ง แล้วก็ได้ขนมปังมาอีกหนึ่งห่อน่ะมูลค่าสี่ร้อยสามบาท เราเพิ่มเงินแค่สามบาท ก็ รู้สึกว่าตัวเอง โชคดีนะ ที่ได้มาเจอ ต่อต่อ แล้วก็เข้ามาใช้ช่องทางนี้ ในการไลฟ์สดด้วยรับรางวัลด้วย แล้วยังได้คูปองด้วย <laughs> มันรู้สึกดีทุกคนเนาะอ่ะ ตอนนี้แม่ปาก็เริ่ม เริ่มแบบขอตัวอย่างสินค้า จากตตได้ฟรีเลยนะ แต่สินค้าที่เราได้ฟรีมาเราจะต้องรีวิวให้กับร้านเนาะวันนี้ก็ได้มาห้าชิ้นแล้วนะเนี่ยกิฟนี้ก็ใช่กิฟนี้ก็ใช่ เดี๋ยวจะ ทำคลิปวิธีการขอสินค้าตัวอย่างว่าเราทำไงเราถึงจะได้สินค้าตัวอย่างมาเนาะ อ่ารวมๆมูลค่าวันนี้ที่ได้มาก็ เกือบห้าร้อยบาทนะทุกคนนะ ทำเป็นเล่นไป นี่แหละเป็นสิ่งที่หลายๆคนมองข้ามเนาะจ้ะเราจะซื้อทำไมถ้าซื้อก็หลายบาทนะเนี่ย ในเมื่อเขาให้เรามาแล้วเราก็ใช้ช่องทางนี้เถอะแต่ก็รีวิวให้เจ้าของร้านมันคือต่างคนต่าง support ซึ่งกันและกันแค่นั้นเอง เราก็ไม่ใช่ขอทานเราคือ influ ไง เราคือ creator เราคือ creator นะทุกคนอย่าบอกว่าเฮ้ยขอฟรีจะก็ขอทานเนาะอะใครจะว่าไงก็ตามค่ะตอนนี้แม่ปาก็จะใช้สิทธิ์เท่าที่ตัวเองมีนั่นแหละนะอืมตอนนี้ก็ขอใช้สิทธิ์กิน เย็นตาโฟมังสวิรัติก่อนนะจ๊ะ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการปั้นช่อง ต่อต่อ อ่าอยากจะได้ สินค้าหรืออยากจะมาร่วมทำงานด้วยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะจ๊ะและแม่ปานจะรีบตอบกลับไปเด้อมาแซ่บกันเถอะ อือหือ แซ่บหลาย